ไปต่อกันที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ รองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษได้ลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตภายหลังกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชขอให้ตรวจสอบกรณีตรวจพบการบุกรุกแผ้วถางป่าในเขตอุทยานแห่งชาติสิรินาถจำนวน 15 ไร่ค่ะ ร้อยตำรวจเอกปิยะรักษกุลรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษพร้อมด้วยพันตำรวจโทอมรหงสีทองผู้อำนวยการกองคดีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตโดยร่วมกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติสิรินาถเจ้าหน้าที่อำเภอถลางปกครองท้องที่เข้าตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุด้วยการใช้อากาศยานไร้คนขับโดรนขึ้นบินตรวจสอบสภาพพื้นที่หลังกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชร้องขอให้ตรวจสอบกรณีเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติสิรินาถตรวจพบการบุกรุกแผ้วถางพื้นที่จำนวน 15 ไร่ในเขตอุทยานแห่งชาติสิรินาถคดีพิเศษที่ 20/2566 ทั้งนี้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้มีหนังสือมายังกรมสอบสวนคดีพิเศษขอให้ดำเนินการตรวจสอบหลังตรวจพบการบุกรุกแผ้วถางและเข้าไปยึดถือครอบครองพื้นที่ในเขตอุทยานแห่งชาติสิรินาถในท้องที่หมู่ที่ 1 ตำบลสาคูอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตบนเนื้อที่ 15 ไร่ 3 งาน 71 ตารางวาซึ่งผู้ที่เข้าไปยึดถือครอบครองได้กล่าวอ้างต่อเจ้าหน้าที่ว่าที่ดินดังกล่าวนั้นมีเอกสารสค.1 เลขที่ 283
เจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจสอบนะครับแล้วก็พบว่าที่ดินแปลงดังกล่าวเนี่ยเกิดเหตุทับซ้อนอยู่จริงอยู่ในพื้นที่ของเขตอุทยานแห่งชาติสิรินาถแล้วก็อยู่ในเขตที่ดินสาธารณประโยชน์จึงเชื่อได้ว่าเอกสารแบบแจ้งการครอบครองที่ดินหรือสค.1 ที่นำมากล่าวอ้างไม่ตรงกับตำแหน่งแปลงที่ดินที่เกิดเหตุทางกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ได้รับเรื่องดังกล่าวไว้เพื่อทำการสอบสวนแล้วก็จากนั้นครับพื้นที่เนี่ยพบว่าเกิดเหตุอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติและที่สาธารณประโยชน์ซึ่งเป็นพื้นที่ทรัพยากรที่มีค่าของแผ่นดินอีกทั้งอยู่ใกล้กับสนามบินนานาชาติภูเก็ตซึ่งเป็นพื้นที่สำคัญมูลค่าที่ดินจึงสูงจึงเป็นเรื่องที่มีผลกระทบอย่างรุนแรงต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชนกระทบต่อระบบเศรษฐกิจที่สำคัญจึงได้มีการนำเรื่องเสนอให้คณะกรรมการคดีพิเศษพิจารณารับเป็นคดีพิเศษโดยกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ได้มอบหมายให้กองคดีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นหน่วยงานเจ้าของเรื่องทำการสืบสวนสอบสวนคดีแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องไว้ประกอบการสอบสวนจากการประเมินราคาที่ดินพื้นที่ทั้งหมดกว่า 15 ไร่นะครับราคาเนี่ยตกไร่ละ 15 ล้านนะรวมที่ดินแปลงดังกล่าวเนี่ยรวมมูลค่ากว่า 225 ล้านบาทเลยทีเดียว
ในเขตอุทยาน แต่มีการมาบุกรุกแผ้วถางตัดป่าจนแหว่งเห็นอย่างเห็นชัดเจนเนี่ยครับก็ เราก็ได้รับเรื่องนี้เป็นคดีพิเศษ การที่เราดำเนินคดีกรมสอบสวนคดีดำเนินคดีคดีพิเศษดำเนินคดีเนี่ย ไม่ใช่ว่าแค่จะมาหาตัวผู้ทำผิดอย่างเดียว มันเป็นการปกป้องรักษาและเรียกคืนทรัพยากร ธรรมชาตินะครับ แล้วก็ทรัพย์สินที่เป็นของแผ่นดิน เป็นของประชาชนที่ต้องใช้ร่วมกันนะครับ แต่นี้ไม่ใช่ประชาชนด้วยในเขตป่าเนี่ยมันจะมีสัตว์ป่าด้วยมีอะไรด้วยนะครับ พวกนี้ กลับคืนมาให้อยู่ในความครอบครองของรัฐของผู้ที่มีหน้าที่ดูแลปกป้องนะครับ เพื่อที่จะได้ให้มันเกิดความยั่งยืนในเชิง เศรษฐกิจ เรื่องความมั่นคงในเรื่องของเศรษฐกิจ ความมั่นคงในเรื่องของ ธุรกิจการท่องเที่ยวให้มันถูกต้องแล้วก็รักษาสมดุลของธรรมชาติไปด้วย